Facebook ถูกล็อกแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในวิธีที่ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำนี้นะครับ จะมีทั้ง สอง วิธีนะครับ วิธีแรกสำหรับกรณีที่ถูกล็อกชั่วคราวนะครับ คนที่ถูกล็อกชั่วคราวนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ คนที่ถูกล็อกชั่วคราวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถเข้าไปยืนยันส่งเอกสารยืนยันตัวตนแล้วทำตามเงื่อนไขที่เขาแจ้งมาได้นะครับ เมื่อเรากดดำเนินการต่อ แล้วก็อีกอาการหนึ่งสำหรับคนที่ถูกล็อกแบบนี้เลย ในปีนี้จะเจอเยอะกันมากๆเลยนะครับ ถ้าใครถูกล็อกแบบนี้ครูหนึ่งก็มีวิธีแก้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยนะครับ มี สอง แบบ สอง วิธีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนแรกให้เราไปที่ Facebook สำหรับคนที่ขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดดำเนินการต่อไปปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยจะมีวิธีการแก้ไขไม่เหมือนกัน ซึ่งทางระบบ Facebook เนี่ยเขาจะกำหนดส่งมาให้เราเองนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอนุมัติการเข้าสู่ระบบบนมือถือหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นการรับรหัสความปลอดภัยนะครับ อันที่สามก็จะเป็นขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ไว้ใจได้ อันที่สี่ให้เราระบุวันเกิดนะครับ อันที่ห้า ให้เราทำการส่งเอกสารเข้าไปเพื่อทำการยืนยันตัวตนครับ เอกสารที่ว่านี้ก็จะเป็นเอกสารทางบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับ ก็จะเป็นตามนั้นนะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการระบุเพื่อน เขาจะจำกัดเวลาให้เรานะครับ เขาจะโชว์รูปให้เราเห็นนะครับ ว่าเพื่อนใน Facebook เราเนี่ย เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยเขาจะถามรายละเอียดเพื่อนคนนี้ครับ เขาจะส่งรูปมาให้เราดู แล้วเราก็ระบุไปครับว่าเพื่อนคนนี้อะไรยังไงตามที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็ระบุความคิดเห็นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็คือเราเคยไปคอมเมนต์ในโพสต์ไหนว่าอะไรยังไง เขาจะยกหัวข้อนั้นๆมานะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ จะมีอะไรที่หมุนเวียนกันไปแตกต่างกันไปนะครับ แต่ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเอกสารเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับ ถ้ากดดำเนินการต่อนะครับ แต่ทีนี้สำหรับบางคนนะครับที่กดดำเนินการต่อเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ หรือส่งเอกสารเข้าไปอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาบอกว่าตัวตนไม่ได้รับการยืนยัน ปัจจุบันเราไม่สามารถตรวจสอบการยืนยันของคุณได้ โปรดลองอีกครั้งภายหลัง ถ้าใครเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีแค่ออกจากระบบกับเรียนรู้เพิ่มเติมความปลอดภัยแค่นี้เองนะครับ จะมีแค่นี้ ดังนั้นถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำตามที่หนึ่งแนะนำในช่วงต่อไปได้เลยนะครับ จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งที่ณปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเจอกันมากก็คือ ส่งอะไรยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ บัญชีของคุณถูกล็อก เราพบกิจกรรมที่ผิดปกติในบัญชีของคุณ ซึ่ง อาจบ่งบอกว่ามีคนอื่นแอบใช้บัญชีนี้แบบนี้ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ มันก็จะมีแค่ขอความช่วยเหลือกับเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ ให้ทำตามที่หนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในวิธีที่หนึ่งแนะนำไม่ว่าหน้าจอของท่านผู้ชมจะขึ้นมาแบบไหนเป็นยังไงก็ตามให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบนี้หรือหน้าจอแบบนี้หรือว่าเป็นหน้าจอแบบนี้ก็ตามนะครับให้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับแบบที่หนึ่งแคปเอาไว้แบบนี้ครับแคปไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับเมื่อแคปเสร็จถ้าเกิดเขามีขั้นตอนถามตอบอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเพื่อนเราหรือข้อความต่างๆ หรือให้เราส่งเอกสารเข้าไปนะครับที่ Facebook นะครับเราก็ทำตามนั้นให้หมดเลยนะครับถ้าทำตามแล้วยังไม่ได้นะครับแล้วมันไปติดขั้นตอนบัญชีของคุณถูกล็อกเลยแบบนี้นะครับหรือว่ายังเงียบเฉยอยู่นะครับดังนั้นให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดออกไปเลยครับให้เราไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Report Login Issue Facebook ตามเนี้ยครับ เดี๋ยวยังไงหนึ่งจะแนบลิงก์ตัวนี้ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเมื่อได้ตามนี้แล้วกดที่คีย์บอร์ดไป เราจะเจอบรรทัดแรกเลยครับแบบนี้ครับ Report a login issue Facebook ตามนี้นะครับให้กดเข้าไปครับ นะครับเขาก็จะบอกว่าหากคุณกำลังประสบปัญหาในการเข้าสู่ระบบหรือกับรหัสผ่านของคุณคุณมาถูกที่แล้วโปรดใช้แบบฟอร์มนี้เพื่อแจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับปัญหาที่คุณพบ ให้เราใส่อีเมลของเราลงไปครับเวลาเขาแจ้งเรากลับมานะครับก็จะแจ้งไปที่อีเมลตัวนั้นของเรากรอกใส่เมลของเราเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาพิมพ์คำอธิบายปัญหาคำอธิบายปัญหาตัวเนี้ยให้ทุกท่านพิมพ์ตามที่หนึ่งแนะนำไปได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงหนึ่งใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ให้นะครับ Copy แล้วก็มาวางได้เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับเนื้อหาในข้อความภาษาอังกฤษตัวนี้ก็หมายถึงสวัสดีฉันเป็นผู้ใช้ Facebook เป็นประจำและทันใดนั้นบัญชีของฉันก็ถูกล็อกและฉันกำลังพยายามยืนยันตัวตนเพื่อปลดล็อกแต่ฉันไม่พบตัวเลือกใดๆในการยืนยันตัวตนของฉันโปรดตรวจสอบคำขอของฉันและตอบกลับข้อกังวลของฉันโดยเร็วที่สุดขอขอบคุณอันนี้ก็คือเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดนะครับ อ่าตัวต่อมาครับ ภาพหน้าจอนะครับในที่เลือกไฟล์ตัวนี้ครับอันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับที่ให้ทุกท่านนะครับแคปภาพหน้าจอเอาไว้อาการที่เกิดขึ้นในขณะที่เรากดเข้า Facebook ของเราแล้วมันเข้าไม่ได้แล้วมันมีฟ้องอะไรขึ้นมาแล้วให้เรากดเลือกไฟล์ตัวนี้ครับ กดอนุญาต ทีนี้เราก็ไปเลือกรูปเลยครับกดตัวนี้นะครับตัวนี้อย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเรากดเสร็จสิ้น ภาพของเราจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มาดูตัวถัดมาครับ เขาจะบอกว่า ขอบคุณที่สละเวลาส่งรายงาน แม้ว่าเราจะไม่ได้ตอบกลับทุกรายงานที่ได้รับ แต่เราอาจมีการสอบถามคุณ หากเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ครับ ถ้าเขาต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เขาจะถามมาที่เมลของเราที่เราใส่ไว้ตรงนี้ครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เมลตัวนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วครับ เราก็กดส่งได้เลยครับ ตอนนี้เราก็รออย่างเดียวครับ ส่วนตัว Facebook นะครับ เราอย่าเพิ่งไปเข้านะครับ รอให้เขาตอบกลับ แล้วก็แจ้งรายละเอียดมาให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เราถึงจะดำเนินการตรงนั้นไปนะครับ อันนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารอรู้สึกนานมากนานมากนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ หนึ่งก็หาทางออกทางเลือกให้กับทุกท่านอีกหนึ่งช่องทางครับ ช่องทางนี้จะเป็นในลักษณะของการส่งเอกสารเข้าไปยืนยันตัวตนเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วมันขึ้นหน้าบัญชีล็อกแล้วมันไม่สามารถส่งเอกสารหรือว่าถามตอบตามที่เขาแจ้งไว้ข้างต้นเลยนะครับ ไม่มีตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นหลังจากที่ส่งข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นสักประมาณ เจ็ด วันแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรติดต่อกลับมาเราค่อยส่งเอกสารเข้าไปนะครับ วิธีการส่งเอกสารยืนยันตัวตนของเรานะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่ Google Chrome ถ้าค้างอยู่หน้าไหนก็กดออกไปซะก่อนนะครับ หลังจากนี้แล้วไปพิมพ์ที่ช่องค้นหาตามนี้ confirm your identity Facebook ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดนี้จะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดที่คีย์บอร์ดไป เลื่อนขึ้นไปครับ ให้เราไปตรงนี้ครับ confirm your identity with Facebook ตัวนี้ครับ กดเข้าไป ในหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่ายืนยันข้อมูลระบุตัวตนของคุณกับ Facebook ตัวนี้ครับ ซึ่งในนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงตรงตามบัตรประชาชนนะครับ ค่อนข้างยากมากหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ยังไงก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันเนาะเพราะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงตรงกับบัตรประชาชนเนี่ยโอกาสได้มีสูงมากนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทีนี้หน้านี้นะครับเขาจะเขียนว่ายืนยันข้อมูลระบุตัวตนของคุณกับ Facebook นะครับ ก่อนที่เราจะตรวจสอบบัญชีของคุณได้โปรดกรอกแบบฟอร์มข้างล่าง เพื่อช่วยให้เราตรวจสอบการยืนยันข้อมูลประจำตัวของคุณ โปรดแนบสำเนาเอกสารประจำตัวของคุณ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุผลที่เราขอให้ยืนยันเอกสารประจำตัว และประเภทของเอกสารประจำตัวที่เรายอมรับด้านล่างก็เลื่อนไปครับ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้ครับ การส่งเอกสารนะครับ ก็จะบอกรายละเอียด อันนี้เป็นวิธีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ how to นะครับ เราสงสัยขั้นตอนไหนเราก็กดดูได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เลื่อนมาครับ มาดูตรงนี้นะครับ ไอ ดี ของคุณ ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้คือรูปบัตรประชาชนของเรา ดังนั้นให้เราเอาบัตรประชาชนเรานะครับ วางแล้วก็ถ่ายรูปเอาลงไปในมือถือเราซะก่อนนะครับ จนเป็นไฟล์ภาพอยู่ในนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็มากดเลือกไฟล์ นะครับเราก็ไปเลือกรูปบัตรประชาชนเราลงไปครับนะฮะหรือถ้าเราต้องการถ่ายตอนนี้เลยเราก็กดที่กล้องถ่ายรูปนะครับ ให้ดีนะครับหนึ่งแนะนำให้หาอะไรบังเลขที่บัตรประชาชนเราซะหน่อยนะครับ เลขที่บัตรประชาชนแล้วก็ตัวบาร์โค้ดของเรานะครับ ด้านหน้าครับ เพราะว่าตัวหลักๆทาง Facebook เขาต้องการแค่รูปของเราเองที่อยู่ในบัตรชื่อนามสกุลของเรานะครับนะฮะเขาจะนำไปเทียบกับตัวบัญชี Facebook ของเราตัวต่อมาครับให้เราระบุที่อยู่อีเมลนะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่เราใช้กับ Facebook ตัวนี้ครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปเสร็จนะครับเลื่อนขึ้นไปครับเมื่อได้ตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับนี้เราก็กดส่งได้เลยครับอันนี้เอกสารข้อมูลก็เข้าไปอยู่ในระบบแล้วเห็นไหมครับเพียงนี้ก็สามารถติดต่อกับทาง Facebook ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนระยะเวลาช้าเร็วนั้นขึ้นอยู่กับทางระบบเป็นหลักสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนได้ใช้ Facebook ไวๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ